เปิดยังครับ
เปิดนะครับ
อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเรียนสองเรื่องนะ มันจะเรื่องคล้ายๆกัน ไม่เชิงว่าเรียนสองเรื่องหรอกเหมือนทบทวนนั้นเก่าไปด้วยนะคะ คราวที่แล้ว คราวที่แล้วครูไม่ได้ซูมนะคะ เพราะว่าครูติดประชุมติดงานนิดหน่อยนะคะ คราวที่แล้วครูส่งลิงก์ไปให้ มันจะเป็นเรื่องของการบวกเศษส่วนนะคะ การบวกเศษส่วนการบวกกับการลบเศษส่วนนะคะ มันจะมีหลักการคล้ายๆกันนะ นั่นก็คือตัวส่วนนะคะ ต้องเป็นเลขเดียวกันนะคะ หรือง่ายๆก็คือมีค่าเท่ากันนะคะอ่ะวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการบวกนะคะ ถ้าหนูมีสมุดหยิบมาได้เลยนะคะ การบวกและการลบเศษส่วนนะคะ การบวกและการลบเศษส่วน
การบวกและการลบ
อ่ะ ขอทวนนิดนึงนะคะ ใครยังจำได้ ตัวนี้อ่านว่าอะไรจ๊ะ
เศษสามส่วน
สี่ส่วน
อ่าน
เศษ
ห้า
ว่า
สามส่วนห้า
อ่า ถูกต้องค่ะ เศษสามส่วนห้า ใครเป็นตัวเศษ
สาม
สาม
อ่า สามเป็นเศษ ห้าเป็น
ส่วน
อ่าห้าเป็นส่วนนะคะ
ส่วน
ตัวส่วนจะอยู่ด้านล่าง ตัวเศษจะอยู่ด้านบน
บน
บน
นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ การบวกและการลบเศษส่วนเนี่ย ตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนจะต้องเป็นเลขเดียวกันนะคะ หรือมีค่าเท่ากัน เราถึงจะทำการบวกและลบได้นะคะ เช่น อ่า เศษหนึ่งส่วนห้าบวกกับเศษสามส่วนห้าอ่า จากตัวอย่างนี้นะคะ ตัวส่วนมีค่าเท่ากันยังคะนักเรียน
เข้า
ส่วนเท่าอย่างตัวส่วนของเราเป็นเลขอะไรตอนนี้
ห้า
เลขห้าถูกไหมคะ ตัวส่วนเป็นเลขห้าทั้งคู่เลยนะคะ การบวกการลบเศษส่วนเนี่ย เราจะบวกและลบนะคะ เฉพาะตัวเศษเท่านั้นนะคะ เราจะบวกและลบเฉพาะตัวเศษตัวด้านบนเท่านั้นนะคะ นักเรียน ข้างล่างเนี่ยจะไม่ทำการบวกและลบ แต่เราจะเขียนเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ อย่างข้อนี้ตัวเศษบวกกันได้เท่าไหร่ ตัวเศษ ตัวเศษไปมีเลขอะไรบ้างนักเรียน ตัวเศษมีเลขอะไรบ้าง
หนึ่งกับ
หนึ่งกับ
หนึ่งกับสามถูกไหมคะอ่าหนึ่งกับสามเอามาบวกกันได้เท่าไหร่คะ
สาม สี่
ได้สี่อ่าตัวเศษหนูก็เขียนตัวเศษไว้ด้านบนเหมือนเดิม
สี่
ส่วนข้างล่างนะคะ เราจะ เอามาใส่เลยนะคะ ข้างล่างเนี่ยตัวส่วนเป็นเลขห้าใช่ไหมคะ เราจะไม่เอามาบวกกันนะคะ นักเรียนเราจะใส่ไว้เลยเหมือนเดิม ส่วนห้าเราก็ใส่ส่วนห้าเอาไว้เหมือนเดิม นะคะ งงไหม
มาก
งงไหมอ่าไม่งงนะคะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่าง
สี่
อ่ะเขียนโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะ
อืม
ในหนังสือหน้าที่สองร้อยสิบสามเมื่อกี้ครูทำข้อหนึ่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวทำข้อสองต่อเอาเขียนโจทย์ก่อนนิดนึงนะคะ หา ผล บวก อ่าหาผลบวกนะคะ เมื่อกี้ข้อหนึ่งไปแล้วเนาะอ่ะต่อไปข้อที่สองเลยแล้วกัน ข้อที่สอง เศษสองส่วนหกอ่าบวกกับ
นี่ค่ะ
เศษหนึ่งส่วนหกนะคะ อันดับแรกจับขายบวกกันก่อนเลย อันดับแรกจับขายบวกกันก่อนเลยคะ
จับสองบวกจับหกกับบวกกับหก
หกบวกหกไหมเอ่ย
ไม่ค่ะก็ได้เป็นหกเหมือนเดิม
อ่าหกไม่บวกกับหกนะ เราจะบวกแค่เฉพาะตัวเศษนะคะ เราจะบวกแค่เฉพาะตัวด้านบน ฉะนั้นเราจะบวกแค่สองกับ หนึ่ง
หนึ่ง
อ่าสองบวกกับหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
เอาแบบ
สองบวกกับหนึ่งได้สาม
อ่าได้สามส่วน
เศษสามส่วนหก
ส่วนหก
อ่าส่วนหกนะคะ เราจะ ไม่บวกกันนะคะ เนี่ยหกกับหกเราจะไม่เอามาบวกกัน แต่เราจะเอาไป ใส่ไว้เลยนะคะ เหมือนเดิม อ่า ข้อนี้ก็จะได้เป็นเศษสามส่วน หกนะคะ อ่า ต่อไปมาดูข้อที่สาม
นี่ของใครอ่ะ
เขียนตามทันไหมคะ เขียนตามทันไหม
เบาๆเออเดี๋ยวพี่ให้
เขียนตามทันไหมคะ
สิบสามแป๊บนึง
ทันนะ อ่า ต่อไปข้อที่สาม เศษหนึ่งส่วนสาม บวกกับเศษหนึ่งส่วนสามมีค่าเท่ากับ
เอาขนม สอง
อ่าข้างบนเป็นเลข
นะ ไป
ตัวเศษของเราเป็นเลขอะไรคะ
สอง
อ่า เป็นเลขสองส่วน
สอง สาม
อ่าสองส่วนสามถูกต้องข้างล่างเราจะไม่เอามาบวกกันเนาะเราจะบวกแค่เฉพาะตัวเศษด้านบน อ่ะขอข้ามดีกว่า ข้ามไปข้อที่เก้าเลยแล้วกันนะคะข้อที่เก้าดูมีคำตอบทั้งสองอันไหนเห็นปะ อ่ะครูขอข้ามไปข้อที่เก้าเลยนะคะข้อที่เก้า เศษห้า ส่วนสิบเอ็ดนะคะบวกกับเศษหกส่วน
บวก ก่อน
สิบเอ็ดอ่าเราจะเอาใครบวกกัน
หกบวกก่อน
อ่าหกบวกกับใครคะ
ห้าก่อน
อ่าหกบวกกับห้าก่อนเลยหกบวกห้าได้เท่าไหร่คะนักเรียน
หก
สิบเอ็ด
หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด
อ่าได้สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ได้สิบเอ็ดส่วน
บวก
ส่วนอะไรเหมือนกัน ก็ส่วนสิบเอ็ดเหมือนกันนักเรียนยังจำได้อยู่ไหมตัวเศษกับตัวส่วนถ้ามันเป็นเลขเดียวกันแบบนี้แสดงว่ามันมีค่าเท่าไหร่คะ
เอ็ด หนึ่ง
จำได้ไหมอ่ามีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะนักเรียนอ่าถ้าตัวเศษและตัวส่วนเป็นเลขเดียวกันแบบเนี้ยเมื่อไหร่นะคะไม่ว่าจะเป็น
หนึ่ง หนึ่ง
เศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยหรือเศษหนึ่งพัน ส่วนหนึ่งพันถ้าตัวเศษและตัวส่วนเป็นเลขเดียวกันแบบเนี้ยเมื่อไหร่แสดงว่าตัวนั้นมีค่าเท่ากับ
หนึ่ง
หนึ่งทันทีเลยนะคะอ่าถ้านักเรียนไปเจอเศษและส่วนเป็นเลขเดียวกันแบบนี้นักเรียนก็ตอบเป็นหนึ่งได้เลยนะคะ อ่าต่อไปมาดูข้อที่สิบบ้างข้อที่สิบ เศษห้าส่วน สิบสองบวกกับเศษเจ็ดส่วน
สี่
สิบสองอ่าจับใครบวกกันคะ
สอง เจ็ดบวกห้า
อ่าจับเจ็ดบวกกับห้าได้เท่ากับ ได้เท่ากับ สิบสอง ส่วน
ส่วนสิบสอง
อ่าส่วนสิบสองเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยเศษกับส่วนเป็นยังไงกัน
เศษกับส่วนก็เท่ากันค่ะ
เท่า
เท่ากันอีกแล้วแสดงว่าตัวนี้มีค่าเท่าไหร่เหมือนกันคะ
หนึ่งครับ
เท่ากับหนึ่ง
อ่าก็มีค่าเท่ากับหนึ่งเหมือนกันนะคะอ่า อันนี้คือการบวก และถ้าเป็นการลบล่ะนักเรียน
ทำลายสมุดใช่ไหมอ่ะ
ใช่จ้ะทำในสมุดค่ะ
เรา
ถ้าเป็นการลบนะคะนักเรียนเหมือนกันเลย
โอเค
นะเป็นการลบเนี่ยเหมือนกันเลย แต่เพียงแค่เอาไปลบเท่านั้นอ่ะทีนี้นักเรียนลองเปิดดูหน้าที่
ทำลาย
สองร้อยสิบเจ็ด อ่าเปิดดูหน้าที่สองร้อยสิบเจ็ดเดี๋ยวเราจะมาหาผลลบกันบ้าง
ทำในสมุดหรือหนังสือ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาหาผลลบกันบ้างเหมือนกันเลยนะคะนักเรียน อ่ะให้เราเลือกดีกว่าจะให้จะให้ทำข้อไหนให้ดู แต่จริงง่ายแทบทุกข้อเลยนะเนี่ย
อืม
อ่ะถ้าครูเลือกให้แล้วกัน เอาข้อยากๆเลย ข้อที่ ข้อที่เจ็ดแล้วกันนะคะ อ่ะนักเรียนดูข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดโจทย์บอกว่า
อืม
เศษเจ็ดส่วนแปดลบด้วย เศษหกส่วนแปดถูกไหมคะ อ่า ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันเป็นเลขอะไรเหมือนกันคะ
แปด
อ่า เป็นเลขแปดเหมือนกันนะคะ ถ้าตัวส่วนเท่ากันเราถึงสามารถบวกและลบได้นะคะ ตอนในระดับปสามเนี่ยเขาให้มาตัวส่วนเท่ากันเลยนะ เราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้น แต่ถ้านักเรียนขึ้นปสี่เมื่อไหร่เนี่ย โจทย์จะไม่ใช่แบบนี้แล้วนะ เราจะเรียนเศษส่วนเหมือนเดิมนะคะ นักเรียน แต่ว่า ตัวส่วนเนี่ยเขาอาจจะให้มาไม่เท่ากันนะคะ นั่นเราต้องมาหาเอง แต่ตอนเนี้ยยังง่ายๆอยู่เนาะ ตัวส่วนเท่ากันเราสามารถทำการบวกและลบได้เลย เราจะบวกและลบเฉพาะตัว เศษถูกไหมคะ อ่า มิ้งมีอะไรป้าลูกเห็นยกมือ มีถามอะไรไหมครับ
เก้าครับ
เปล่าเปล่ามือไปโดนใช่ไหม อ่ะ ทีนี้ดูนะคะ ตัวเศษใครเป็นตัวตั้งคะ
ตัวสี่
เจ็ด
ตัวสิบ เจ็ด
ตัวเศษคือด้านล่างหรือด้านบนลูก
เจ็ด
ตัวเศษคือด้านบนถูกไหมคะ
ด้านบน
ใครเป็นตัวตั้ง
แปด
ตัวตั้งนะ ตัวตั้งคือตัวที่มา ก่อนถูกไหมตัวที่อยู่ด้านหน้า ตัวเศษของเราตอนนี้มีเลขอะไรบ้าง ตัวเศษ
เจ็ดแล้วก็หก
เจ็ดกับหกถูกไหมคะอ่าเจ็ดกับหกใครมาก่อน
หก เจ็ด เจ็ด
เจ็ดกับหกใครมาก่อน
เจ็ด เจ็ด
เจ็ดมาก่อน ฉะนั้นเจ็ดต้องเป็นตัว ตั้งนะคะ แล้วลบด้วยหก หกเป็นตัวลบนะ อ่ะเจ็ดลบหกได้เท่าไหร่คะ มีอยู่เจ็ด
ลบหนึ่ง
อ่า ลบออกไปหกก็เหลือ
หนึ่ง
หนึ่งถูกไหมคะ ตัวส่วนด้านล่างล่ะคะ เหลือเท่าไหร่ เราจะแปดลบแปดไหม
แปด
เราจะแปดลบกับแปดเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่นะคะ เราจะไม่เอามาลบกัน แต่เราจะ เอาไปเขียนเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ แปดจะไม่ลบกับแปดนะคะ เราเขียนแปดไว้เหมือนเดิม ส่วนแปดแบบนี้ นะคะ เอามาใส่เลย อ่าต่อไปดูข้อที่แปดบ้างอ่าเรียงไป เศษเก้าส่วนสิบเอ็ดนะคะลบเศษหกส่วนสิบเอ็ด เท่ากับอ้าวใครลบกัน
เก้า ลบ
เก้าลบกับ
เออ
ลบหก
หกอ่าเก้าหกได้เท่ากับมีอยู่เก้าอ่าไหนชูนิ้วสิเก้าลบไปหกเหลือเท่าไหร่
หก สาม สาม
อ่าเหลือสาม
สาม
เศษสามส่วน
อืม
สิบ เอ็ดเอ็ด
อ่าสิบเอ็ดนะคะเราไม่ลบกันแต่เราใส่ไว้เหมือนเดิม
อืม
ดูข้อเก้าบ้างข้อที่เก้า เศษสิบ ส่วนสิบสอง อ่าลบเศษสี่ส่วนสิบสอง ใครลบกันคะ
สิบลบสี่
อ่าสิบลบสี่ได้เท่าไหร่เอ่ย
หกหก
อ่าเหลือหกส่วน
ส่วนสิบสอง
อ่าส่วนสิบสองส่วนเหมือนเดิมนะคะอ่าเริ่มพอทำได้ยังเอาข้อสิบอีกข้อหนึ่ง
ส่วนห้า ลบ
ข้อสิบเศษสิบห้าอ่าส่วนสิบห้า
เศษ
ลบ สิบส่วนสิบห้า อ่าได้เท่าไหร่ไหนตอบเลยสิได้เท่าไหร่
ห้า ห้าเศษ
อืม
เศษห้า
ห้า
นะคะอ่าเราอ่านว่าเศษห้า ส่วน
เศษห้าส่วนสิบห้า
เศษห้าส่วนสิบห้าเก่งมากค่ะ ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่
ไม่ยากเลยนะคะอ่าทีนี้เดี๋ยวจะให้เราทำในแบบฝึกหัดนะคะนักเรียน อ่ะแบบฝึกหัดนักเรียนเปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม อ่ะเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามตอนนี้แบบฝึกหัดอยู่กับตัวเราทุกคนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
นะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะนักเรียนดูหน้าร้อยห้าสิบสองก่อนก็ได้ลูกดูหน้าร้อยห้าสิบสองก่อน
อืม
ขออนุญาตถ่ายรูปนะ อ่ะของเราหน้าตาแบบนี้ไหมหน้าร้อยห้าสิบสอง
ใช่ครับ
ได้นะอ่ะเหมือนกัน เราดูหน้าร้อยห้าสิบสองก่อน เขามีแถบสีสีมาให้เราแบบนี้ ใช่ไหมคะ อ่า หนูดูที่โจทย์นะคะ โจทย์เนี่ยเขาบอกว่า เศษสามส่วนห้าบวกกับเศษหนึ่งส่วนห้าถูกไหมคะ ของนักเรียนเป็นสีอะไรบ้าง
ของหนูสีแบบในหน้าจอเลยค่ะ
อ่า สีน้ำเงินใช่ไหมกับสีแดงนะคะ
ใช่ค่ะ
สีน้ำเงินนะคะ ในส่วนของสีน้ำเงินเนี่ยจะแทนด้วย ตัวตั้งนั่นก็คือเศษสามส่วน ห้า ถูกไหม ทำไมถึงเป็นเศษสามส่วนห้าเพราะอะไรนักเรียนรู้ปะ ทำไมถึงเป็นเศษสามส่วนห้า ส่วนที่ระบายสีมีกี่ส่วนลูก
สาม สาม
สามส่วนถูกไหมคะ และทั้งหมดเนี้ยมันมีทั้งหมดกี่ช่อง
ห้า
ห้าช่องถูกไหมคะ
ห้า
ฉะนั้นส่วนที่ระบายสีน้ำเงินเลยมีค่าเท่ากับเศษสามส่วน ห้านะคะ และส่วนที่เป็นสีแดงล่ะมีค่าเท่าไหร่
หนึ่ง หนึ่ง
เศษหนึ่งส่วน
ห้า
ห้าถูกต้องอ่าเศษหนึ่งส่วนห้าตอนนี้เขาเอาสองสีมารวมกัน
ห้า
พอสองสีรวมกันปุ๊บมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
สี่ส่วนห้า
อ่าเศษสี่ส่วนห้าอันนี้บางคนบอกว่าโอ้ครูหนูนับหนูนับเลยก็ได้หนูแทบไม่ต้องบวกเลยใช่ไหมคะบางคนอาจจะใช้วิธีการนับก็ได้บางคนบอกว่าหนูก็เอาสามบวกกับหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะคำตอบก็เป็นคำตอบเดียวกันนะคะเป็นเศษสี่ส่วน ห้า ข้อที่สองล่ะคะข้อที่สองได้เท่าไหร่ เศษหนึ่งส่วนเจ็ดบวกเศษสี่ส่วนเจ็ดหรือใครจะใช้นับสี่เอาก็ได้นะคะได้เท่าไหร่ลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ห้าส่วนเจ็ด
ใครตอบก่อนให้ของได้เท่าไหร่นะ
ห้า ห้าส่วนเจ็ด
เศษ ห้าส่วนเจ็ด
ห้า เจ็ด
อ่าถูกต้องค่ะ ข้อที่สามล่ะข้อที่สามได้เท่าไหร่
เก้าเจ็ด
เจ็ด ส่วนเก้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ดส่วนเก้า
อ่านใหม่อ่านใหม่ เศษเจ็ดอ่าเศษเจ็ดส่วน
เจ็ด เก้า
เก้าข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่ได้เท่าไหร่
เจ็ดสิบส่วนสิบสอง
นับให้ดีนะนับให้ดีนะได้เท่าไหร่นับใหม่
เอ็ดส่วนสิบสอง
เท่าไหร่นะคะ
เอ็ดส่วนสิบสอง
อ่า เศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองนะคะ อ่า ที่เหลืออีกสองข้อหนูไปทำเองได้ไหม
ได้
ได้อยู่แล้วนะคะ อ่ะ มาดูอีกหน้าหนึ่ง อีกหน้าหนึ่งเนี่ย เขา เขาให้เป็นช่องว่างๆมานักเรียนเห็นปะ อันเนี้ยเดี๋ยวจะให้นักเรียนระบายสีเองนะคะ อ่ะ อันเนี้ยจะให้นักเรียนระบายสีเอง ในหนึ่งข้อเนี่ยจะมีทั้งหมดสองสีนะคะ สีหนึ่งเนี่ยจะแทนด้วยตัวตั้ง ส่วนอีกสีหนึ่งจะแทนด้วยตัวบวกนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่าง ใครมีสีอยู่ใกล้ๆบ้าง มีปากกาไหมลูก ปากกาน้ำเงิน ปากกาแดงอะไรเงี้ย อยู่ใกล้ๆตัวเรา อ่ะ ถ้าใครไม่มีสีไม่เป็นไร ทางนั้นหนูดูของครูไปก่อนแล้วกันนะคะ ตัวตั้งเดี๋ยวครูจะให้แทนด้วยสีฟ้านะคะ ส่วนตัวบวกครูจะให้แทนด้วยสีแดงนะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวตั้ง ตัวตั้งคือเลขอะไร
สอง
เศษสองส่วนสี่ถูกไหมคะ
สอง
เศษสองแสดงว่าครูต้องระบายสีกี่ส่วนลูก
สอง
สองส่วนถูกไหมอ่ะ ครูก็จะระบายไปสองช่อง หนึ่งช่อง สองช่อง อ่า บวกกับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ เศษหนึ่งส่วนสี่ แสดงว่าครูต้องระบายสีกี่ส่วน เศษหนึ่ง
หนึ่ง
ระบายหนึ่งส่วนถูกไหมคะ ครูก็จะระบายด้วยสีแดงหนึ่งส่วน อ่า เห็นไหม มันจะต้องมีสองสีนะในข้อหนึ่ง ทีนี้เศษสองส่วนสี่บวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่มีค่าเท่าไหร่คะ
สาม
เศษสามส่วน
สามส่วนสี่
ถูกต้อง อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง เหมือนเดิม ตัวตั้งครูให้เป็นสีฟ้าเหมือนเดิม ตัวบวกครูให้เป็นสีแดง ตัวตั้งครูต้องระบายสีฟ้ากี่ช่องคะ
สองช่อง
ช่องลูก
สองช่อง
ตัวเศษเป็นเลขอะไร หนูดูที่ตัวเศษ
สี่
อ่า หนูจะต้องดูที่ตัวเศษนะคะ ถ้าตัวเศษเป็นเลขสี่ หนูก็ต้องระบายสี่ช่อง อ่า
ไม่กี่
หนึ่ง สอง สาม แล้วก็
อืม
สี่ช่อง
อืม
อ่า ทีนี้ตัวบวกเป็นเลขอะไรลูก ตัวเศษด้านบน ตัวบวกเป็นเลข
สาม
สามอ่ะฉะนั้นครูต้องระบายสีกี่ช่องคะ
สามช่อง
สามช่องก็ระบายไปเลยหนึ่ง สอง สาม อ่ะทีนี้ สองสีเนี้ยบวกกันได้เท่าไหร่
ได้
ได้เท่า อะไรนะคะ
เจ็ด
เศษเจ็ดนะอ่าเวลาอ่านอ่านให้ถูกนะคะเศษเจ็ดส่วน
เจ็ดเจ็ดส่วน
ส่วน
ส่วนเจ็ด
อ่าส่วนเจ็ดถูกต้องค่ะทีนี้ เมื่อกี้ที่บอกไปถ้าตัวเศษกับตัวส่วนเป็นเลขเดียวกันแบบนี้แสดงว่ามีค่าเท่ากับ
หนึ่ง
หนึ่งนะคะหรือหนึ่งนั่นเองนะคะ ได้ไหม
ได้ครับ
อ่าพอทำได้นะที่เหลือไปทำเองนะคะอ่าทีนี้มาดูอีกหน้าหนึ่ง
ทำแล้ว
หน้าที่ร้อยห้าสิบสี่หน้าที่ร้อยห้าสิบสี่นักเรียนเว้นไว้ก่อนก็ได้ค่ะยังไม่ต้องทำนะหน้าห้าสิบร้อยห้าสิบสี่ไม่ต้องทำ ไปทำหน้าที่ร้อยห้าสิบห้าตอนนี้มีกี่หน้าแล้ว วงไว้นะหน้าร้อยห้าสิบสอง ร้อยห้าสิบสาม นะคะร้อยห้าสิบห้า อ่าแล้วก็ร้อยห้าสิบหก อ่าทีนี้นักเรียนดูที่หน้าร้อยห้าสิบห้านะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกัน อ่านี่นะคะหน้าที่ร้อยห้าสิบห้า เขาจะมีการกากบาท นักเรียนเห็นไหมนักเรียนเห็นเครื่องหมายกากบาทไหมคะ
เห็น
การลบ
อ่าทำไมถึงต้องกากบาทเพราะว่าอะไร มันเป็นการ
การลบ
ลบนะคะการลบก็คือการเอาออกจากตอนแรกเนี่ยมันมี
การลบ
เศษสามส่วนสี่ถูกไหมอ่าเขาระบายมาสามช่องเศษสามส่วนสี่ ลบออกไปซะเศษหนึ่งส่วนสี่ก็คือลบออกไป หนึ่งช่องถูกไหมคะเหลือเท่าไหร่คะ
สองช่อง
เศษสองส่วน
สี่
สี่ถูกไหมเออ แล้วข้อสองล่ะข้อสองเหลือเท่าไหร่ลูก ข้อสองเหลือเท่าไหร่คะ
สาม
สามก็คือเศษสามส่วน
ส่วน
ส่วนอะไรหนูดูจากโจทย์ก็ได้อ่าส่วนเก้าถูกต้องค่ะอ่าที่เหลือหนูก็
เก้า เก้า
ไปทำเองนะคะ เหมือนกันเลยนะทำเหมือนกับที่ครูทำให้ดูตัวอย่างข้างบนเลยนะคะอ่ามาดูอีกหน้าหนึ่ง นะคะดูอีกหน้าหนึ่งหน้าสุดท้ายแล้ว วันนี้ทำทั้งหมดสี่หน้านะนักเรียน
ก่อน
อืม
อืมโอ้ยเฮ้ย
เวียนหัวเลยใช่ไหม
เอามันหมุนมันหมุน มันหมุน
อ่ะมาดูอีกหน้าหนึ่ง อ่ะ หน้านี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยดูที่ตัวตั้งก่อนเหมือนกันเลย แต่เนี้ยจะใช้สีเดียวแต่ใช้การกากบาทแทนนะคะครูจะใช้สีฟ้าแทนแล้วกันนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยดูที่ตัวตั้ง ตัวตั้งเป็นเลขอะไรคะ ตัวตั้งเป็นเศษสี่ส่วนสี่ถูกไหมอ่านักเรียนไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะเป็นเศษส่วนอะไรนะ ให้นักเรียนสังเกตแค่เฉพาะตัวเศษอย่างเดียวก็พอ นะคะ ให้นักเรียนสังเกตแค่ตัวเศษอย่างเดียวก็พอ ตัวเศษเป็นเลข เป็นเลขอะไรลูก
สี่
เลขสี่
สี่
ฉะนั้นเราต้องระบายสีกี่ช่อง
สี่ช่อง
สี่
สี่ช่องอ่ะ ระบายเลยสี่ช่อง อ่า มันระบายเป็นยังไงเนี่ยทั้งหมดเลยถูกไหม อ่า เราระบายสีสี่ช่อง จากนั้นเราก็ไปดูที่ตัวเศษเหมือนเดิมนะคะ ดูตัวลบ เขาลบออกกี่ช่องลูก ลบออกกี่ช่องคะ
หนึ่ง
หนึ่งช่อง ลบออกหนึ่งช่อง ฉะนั้นเราก็ต้องกากบาทออกไป หนึ่งช่อง
หนึ่งช่อง
นะคะ อ่ากาเล็กๆพอนะลูก ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ กาแค่ให้พอเห็นว่า เอ้ย เรากาทิ้งนะ เราตัดออกนะ ไม่ใช่อุ๊กาอย่างนี้เลย ไม่เอานะ เอาเล็กๆพอนะคะ อ่ะ พอลบออกไปนะคะ หนึ่งช่องแล้วเหลือเท่าไหร่คะ
สามช่อง
อ่ะ เหลือสามช่องก็จะกลายเป็น
สาม
กลายเป็นเศษ
สี่
สามส่วน
สามส่วนสี่
อ่า เศษสามส่วนสี่ อ่า อ่า มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งก็ดูแค่ตัวเศษเหมือนกันนะคะ ตัวเศษเป็นเลขอะไรลูก เลข
สี่
อ่า เลขสี่ฉะนั้นก็ระบาย
สี่ สี่
สี่
สี่ช่อง อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วลบออกกี่ช่อง
สี่ สองช่อง
อ่า ลบออกสองช่องก็กากบาทหนึ่ง สอง อ่า เหลือกี่ช่องคะ
สองช่อง
เหลือ
อ่า เหลือที่เป็นสีฟ้าอยู่สองช่อง ก็จะเป็นเศษ เศษอะไรลูก ตัวด้านบน เศษอะไรคะ เหลือกี่ช่อง เหลือกี่ช่อง
เศษ เศษสองส่วนสี่สองเอ้ย
อ่า เหลือสองช่องก็เศษสองส่วน สี่ นะคะ ยากไหม มีใครงงตรงไหนไหมลูก ใครไม่เข้าใจ ใครอยากถามตรงไหนถามได้เลยนะคะ ถามได้เลยนะ หรือถ้าตอนนี้ยังไม่รู้จะถามอะไรนะคะ ไปลองทำแล้วไม่เข้าใจ หนูทักมาหาครูก็ได้ จะทักไปในกลุ่มทีเดียวก็ได้ หรือจะทักส่วนตัวก็ได้ แต่ เวลาส่งงานนะคะ
ไม่อะไรสิ
เวลาส่งงานขอให้ส่งเป็นส่วนตัวนะคะ ขอให้ส่งเป็นส่วนตัวนะนักเรียน กันเพื่อนลอก กันเพื่อนลอก เพื่อนจะได้ไม่ลอกเอา
โอเค
ส่งไปใน ของครูครับ
อ่ะ สรุปแล้ววันนี้เราทำแบบฝึกหัดกันทั้งหมดกี่หน้า วันนี้เราทำทั้งหมดกี่หน้าคะ
สี่หน้า
สี่นะ
สี่หน้า
อ่าสี่หน้า หน้าไหนบ้างลูก